ของพ่อยัง
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานร้านศักดิ์ชัยบริการอำเภอบรบือนะครับ เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นชุด
เออสามคน
สูบน้ำชุด
กันเนาะ
สามแผงตัวนี้นะครับ เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับ
สามคน
เพราะว่าตัวนี้หย่อนลึกนะครับ เราหย่อนไปที่เก้าท่อนนะครับ
ตากลมนะ
ใช้ท่อออกขนาดนิ้วครึ่งนะครับ เป็น submerse ของ
แนวใดมันจะห้าภาคใต้ว่าเป็นว่า
ยี่ห้อโจไดนะครับ
โอ้ยใต้มันเป็นงานที่ไหน
ก็ตัวนี้เป็นแผงโมโนนะครับสามร้อยแปดสิบห้าวัตต์นะครับ
ว่าได้ครับเป็นภาคใต้ศึกษา เปิดเฮ็ดจะทัน
เป็นรุ่นกรอบดำนะครับ
โอ้ยคน คนเราเนาะ
ตัวนี้เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับ submerse หนึ่งแรงนะครับ ก็เราลองน้ำไปพักใหญ่แล้วนะครับ ก็น้ำ
ให้เขา
เต็มตรงนี้แล้วนะครับ
ให้คนอยู่ของเหรอ
ก็เราก็ น้ำก็ยังไม่ใสนะครับ เพราะว่าตอนที่มาเจาะนะครับ ช่างเจาะบาดาลท่านไม่ได้เป่าน้ำให้นะครับ
สาม
ไม่ได้ล้างบ่อให้นะครับ ก็เลยทำให้
หัวหัวหัว
น้ำยังแดงๆอยู่นะครับ
น้ำมะนาวหัว หัว
ก็ตัวนี้เป็นโครงสร้างชุดยกสูงนะครับ
สามเทื่อไฟบ่ได้
ก็ เราไม่ได้เทพื้นให้นะครับ ให้ลูกค้าเทพื้นเองครับ ก็
ไอ้
จะได้เทให้เต็มเลยนะครับ เต็มดิ่งแนวแผงลงมาเลยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับ
เขา เขาหอดหกสิบเนาะ
ก็
ก็ยังเอา
เราไม่ได้ทำให้นะครับ ให้ลูกค้าทำเอง เพราะว่ามันลำบากกับการขนย้ายนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูชุดโครงสร้างก่อนนะครับ
เจ้าว่า ว่าอยู่ทางทางทางไกลๆเลย
ว่าน้ำหลายบ่
มีมีมีสองบ่อ
นี่ครับเป็นชุด
แต่ว่าอยู่ แต่ว่าอยู่
โครงสร้างสูงนะครับ
บ่รวม
ตัวนี้ยกสูง
บ่หนึ่งไปเห็น ไม่ไม่อ้วนไปจ่อยแต่ว่าบ่หนึ่ง
นะครับ ก็ดู
นี่ชุ่มทั้งนี่เดียว
สวยงามดีนะครับแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ใช้เหล็กที่มีขนาดใหญ่อยู่นะครับ
โอ้โห ว่า ว่าเจ้าของอยู่ มันก็
ความสูงก็ประมาณนี้นะครับ
ก็ไหลแห้ง
ให้พ้นหัวนะครับพ้นสัตว์เลี้ยง
แยกว่า ตบของหลวงอยู่ข้างกันน่ะเนาะ
นะครับ เดี๋ยวไปดูชุด
ไอ้
submerse นะครับ
แต่ว่าเพิ่นอ้วนไปจอได้น้ำอยู่หั่นน่ะว่าแต่บ่ได้สเปคของเขาหั่นน่ะว่า
อืม
เนี่ยครับ เป็นเบอร์โทรของทางร้านนะครับ
สเปคเขามันต้องหกนิ้ว
ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หกสาม
มันนี้บ่หนึ่งอย่างมันเนาะ
หนึ่งหนึ่งแปดและ ศูนย์ แปดห้าเก้าสอง
อยู่ก็เปียก
หกหกสาม
ครับ
สี่ เก้า นะครับ เผื่อมีใครที่สนใจนะครับ
หกนิ้วกันนะ คุมจะว่าเขาชื่อหรอก
ตัวนี้เป็น submerse ของยี่ห้อโจไดนะครับ
ไม่ว่าเจ้าเลยไม่เห็น
เราที่เราไปติดตั้งนะครับ ก็จะมีชุด
คือ
ป้องกันฟ้าผ่าให้นะครับตัวสีส้มๆนะครับ
คือแพงมาใช่ไหม
ก็จะใส่ไปทุกชุดนะครับติดตั้งทุกชุดนะครับ
เขาว่าพี่ใหญ่เอาน้ำบ่ห่วย
แล้วก็มีตัว
กันน้ำเนี่ย บุหรี่พ่อใส่ว่าน้ำเนาะ
เป็นเบรกเกอร์นะครับใช้ในการเปิดปิดนะครับ สำหรับ submerse ตัวนี้นะครับ
ไปกี่ว่าไปจ่อยพูด
ใช้สามแผงได้สี่แผงได้นะครับ นี่เป็นสเปคของเขานะครับถ้าสี่แผงน้ำก็จะแรงกว่านี้นะครับ
ในหน้า ห้องของควรมองของว่า มองก็ความ
นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
เดี๋ยวอยู่ดีเมียกัน ว่าติดจ่อ แต่ใช่ของม่วงนี่ถึง ม่วงมันหนึ่งอยู่ของ
การเดินระบบนะครับ ก็ยังคงความสวยงามเอาไว้นะครับร้อยท่อให้อะไรเรียบร้อยนะครับ
งูหามาเห็นแล้วของเขาแว่ ว่าเดี๋ยวของม่วงนี้แต่แนวกี่ขั้นไรของหนูนะก็ใส่น้ำอยู่ เขาแนวเขามาอะไรนี่ อยู่เขามาอยู่
ไปแล้วเรา
อยู่แล้วเขา
เดี๋ยวดูมุมไกลๆหน่อยนะครับ
อยู่ในห้อง ก็คือถึงว่าเขามาเขาจะเรียก
นี่ครับ เป็นแผงรุ่นกรอบดำนะครับแผงโมโนสามร้อยแปดสิบห้าวัตต์ เดี๋ยวลองสวมท่อดูนะครับ เนี่ยครับก็เต็มท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับ ปกติก็ใช้เป็นท่อสองนิ้วได้นะครับแต่ว่า เราหย่อนลึกนะครับหย่อนไปที่เก้าท่อนนะครับ กลัวว่าน้ำจะไม่ทันครับก็ลดเป็น นิ้วครึ่งนะครับ พ่อนี่บ้านยังก่อนครับ น้องแสงวะ
แล้วก็
บ้านน้องแสงบ่ครับเนี่ย
ต้องจูดครับ
บ้านวังโจดนะครับอยู่ที่บ้านวังโจด
ต้องเสียงเรื่องสายมัน
ตำบลห้วยเตยครับ อำเภอ
ก็ ล่าง
อำเภอกุดลังหมองเฮา อ๋อครับ ครับก็อยู่ที่บ้านวังโจดนะครับตำบลห้วยเตยอำเภอกุดรังนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับพ่อชื่อหยังก่อนพ่อ
ที่เมฆครับ
คุณพ่อสุเมธ
ที่เมฆ
สุเมธนะครับบ้านห้วยเตยนะครับแต่อย่างใดก็ขอมาเบิ่งน้ำพ่อเล่านะครับ
เมฆ
ครับอยู่ที่บ้าน ห้วยเตยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็ทางทีมงานเราก็จะงานเยอะหน่อยครับก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับก็วันนี้ก็ มีโอกาสได้ทำคลิปนะครับเนื่องจากว่าติดอยู่ใกล้ๆบ้านตัวเองนะครับก็ เดี๋ยวก็จะต้องรีบไป ติดตั้งต่ออีกที่ บ้าน โนนแดงครับที่ตำบลโนนแดงครับ ใกล้ๆบรบือของเราเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็คงต้องขออนุญาตนะครับจบคลิปแค่นี้นะครับถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะให้ทีมงานของเราไปติดตั้งก็ มาดูที่ ตรงนี้ก็ได้นะครับที่ใกล้ๆนะครับบ้าน วังโจดห้วยเตยหนองแสงของเรานะครับก็มีหลายบ่อนะครับก็วันนั้นเราไปติดตรงนู้นนะครับก็ น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับใส่ไปท่อขนาด หนึ่งนิ้วนะครับ ไป สิบ สิบสามท่อนนะครับก็น้ำก็เกือบจะไม่ทันนะครับ ก็อันนั้นก็ต้องถือเป็นกรณีพิเศษไปนะครับเพราะว่าบางบ่อก็ไม่มีน้ำจริงๆครับบางพื้นที่ก็ไม่มีน้ำจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำก็ถือว่าได้ได้น้ำดีอยู่นะครับ ครับถ้าท่านที่สนใจนะครับก็โทรมาหา ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ร้านศักดิ์ชัยบริการอำเภอบรบือนะครับเรารับติดตั้งทั่วภาคอีสานนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับและศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้านะครับ
แล้วก็สมมุติว่าเอาแก
ก็ทุกอย่างที่ท่านเห็นครับไม่ว่าจะเป็นแผงเป็น submerse เป็นท่อที่หย่อนลงนะครับ ก็เป็นของทางร้านทั้งหมดนะครับการเดินระบบการติดตั้งอะไรก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอแค่ลูกค้านะครับ เจาะบ่อบาดาลไว้แล้วก็มีบ่อประปาแบบนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับในที่ที่ที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นของทางร้านทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อหย่อนลงไปหรือว่าตัว submerse อะไรก็เป็นของเราทั้งหมดนะครับ
เออแม่นอยู่กันเที่ยวพ่อใหญ่พ่อใหญ่เขาไปเบิ่งอยู่นะนะ
ของทางร้านทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้ฝนตกมาต้อง
ก็ไม่มีเพิ่มอะไรนะครับ
แค่
ตามราคาที่ตกลงกันไว้นะครับ
อ๋อ
สำหรับเรื่องราคานะครับก็
ว่า ถ้าเทียแข็ง
ขออนุญาตให้โทรมาสอบถามเอานะครับ เราจะไม่ได้ลงไปให้ท่านดูนะครับ
ต้องไปหาหมอ
ก็ให้โทรมาสอบถามเอา เพราะว่าบางพื้นที่นะครับ การเดินทางอะไรก็ ใกล้ไกลนะครับ ก็อาจจะมีค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับ
แข็งแข็งมัน
ลูกปลายลงเหรอ
แข็งมันอ่ะ
ก็วันนี้ก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับ จบคลิปแค่นี้แล้วกันครับผมขออนุญาตเลยนะครับ
ถามว่ามันแตก
สวัสดีครับ
คุณเดียวคุณไปแจก
คือว่ามันมันเป็น